ตัวนี้เป็นสภาวะของสมถะเหมือนเดิม ใช้ได้ เยี่ยมมากเป็นสภาวะธรรมนะ บางทีเรานั่งนั่งไปเนี่ย ลมมันออกตามรูขุมขนใช่ไหมถูกเป็นอย่างนั้นบางทีก็อาจจะหายใจตรงกลางหน้าอกบางทีก็อาจจะหายใจตรงกลางตรงข้อศอกก็มี ตรงกลางหัวก็มี ตรงเนี่ยตรงนี้ก็มีเคยเป็นอยู่ ครูบานี่เคยเป็นหลายครั้งอยู่กลางหน้าอกบ้างกลางข้อศอกบ้างกลางหัวบ้าง ลมมันออกอย่างนั้น อันนั้นให้กลับคืนมาที่ฐานเหมือนเดิมนะแค่รู้ แค่รู้สภาวะที่มันเป็น พอมันเป็นแล้ว <coughs> เราจะถอนออกมา จะมัวแต่แปลกกับมันอัศจรรย์กับมันอยู่อย่างนั้น อย่างนั้นผิด จะว่าผิดก็ว่าได้ แทนที่เราจะกลับเข้ามาที่ฐานแล้วกำหนดลมเข้าไปอีก เพื่อที่ว่า ตอนนั้นจิตเรากำลังนุ่มนวล จิตเรากำลังเบิกบานอยู่ สภาวะที่มันเกิดขึ้น พอมันถอนออกมาปุ๊บ แทนที่เราจะน้อมสติเรากลับมาที่ลมอีกเพื่อที่จะตั้งสติให้มันเด่นให้มันม้วนลงอีกลงไปฐานอีกเรากลับไปยินดีกับมัน ตัวนี้คือครูบาจะบอกว่าผิดนะ ที่ถูกจริงๆคือถ้ามันออกมาแล้วเป็นสภาวะปุ๊บออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย เราควรที่จะ จับลมต่ออย่าพึ่งลุก หลายคนหลายท่านนักภาวนา แต่ <coughs> ก่อนครูบาก็เป็นอย่างนั้น เป็นสภาวะแล้วก็ออกมาดีใจอัศจรรย์กับสิ่งที่เป็นอยู่ มีความสุขมีปีติสุข เราไม่รู้ ว่า มันเป็นยังไงต่อช่วงนั้นไม่รู้จัก แต่จริงๆแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นปุ๊บ จิตกำลังเบิกบานอยู่ควรที่จะนั่งต่อนะ ควรที่จะนั่งต่อกำหนดรู้ลมเข้ารู้ลมออกเข้าไปอีกแล้วจิตมันก็จะ เพ่งเข้ามาที่จุดเดียวมันก็จะวึบวึบวึบลงไปเข้าไปสู่ความสว่างไสวอีกครั้งหรือไม่ก็จะลงลึกลงไปถึงตัวอัปปนาฌานก็ได้ แล้วแต่กำลังของสติปัญญาของแต่ละคน ถ้าเป็นอย่างนั้นควรที่จะนั่งต่อนะ